คุณเห็นอะไรครับ คุณอาจจะเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านกาแฟธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆแล้วร้านกาแฟแห่งนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปเปิดหนังสือ guidebook ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lonely Planet Rough Guide หรือ Frommer's ก็ตามนะครับ ก็จะเห็นว่ามีชื่อร้านนี้เนี่ยอยู่ใน list Gay Friendly ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ แต่จริงแล้วเนี่ยร้านสีลม Society ไม่ได้เป็นเพียงร้าน Gay Friendly เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นร้านที่เป็นมิตรสำหรับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้ก็เลยเป็นสถานที่คล้ายๆกับแลนด์มาร์คครับที่บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมาเยือนกันครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสินค้าและบริการของไทยในปัจจุบันมีมากมายหลายแบรนด์เลยทีเดียว ที่ให้ความสำคัญกับตลาดกลุ่ม LGBT มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าให้ยกตัวอย่างคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับ เพราะมีทั้งบริษัทเครื่องดื่ม ตั้งแต่เบียร์ยักษ์ใหญ่อย่างเบียร์สิงห์ บาคาร์ดี้ ไปจนถึงบริษัทประกัน ที่เจาะตลาดคนกลุ่มนี้อย่างฟินันซ่าประกันชีวิต ที่ไม่กำหนดว่าผู้รับผลประโยชน์จะต้องเป็นพ่อแม่ คู่สมรสหรือลูกเท่านั้น นักการตลาดหลายคนเชื่อว่าคนในกลุ่มนี้ซ้อนทับกับกลุ่มที่เรียกว่า ดี ไอ เอ็น เค หรือ Double Income No Kids คือมีรายได้สูงแต่ไม่มีลูก จึงสามารถใช้จ่ายได้มาก แต่ว่ากันว่าคนกลุ่มนี้นอกจากจะมีกำลังซื้อสูงแล้ว ถ้าใครสามารถเจาะตลาดเข้าไปหาพวกเขาได้อย่างจริงใจ ก็จะสามารถใช้ใจซื้อใจกันได้ยาวนาน นั่นแสดงให้เห็นว่าโอกาสกำลังเปิดกว้าง และคุณสามารถคิดค้นสินค้าและบริการต่างๆ มาตอบสนองความต้องการของคนกลุ่มนี้ได้อีกมากมายเลยทีเดียว คุณเฟสช่วยเล่าจุดตั้งต้นของร้านสีลมโซซ i ตี้ให้ฟังนิดนึงครับ
ที่จริงมันเริ่มแรกตั้งแต่จากที่เป็น Coffee Society ค่ะเป็นร้านกาแฟที่คู่มากับสีลมกว่า สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ยค่ะพอดีว่าหลังจากที่เปลี่ยนเจ้าของมาได้ปีนึงเราก็มาคิดกันว่าแบบเราจะทำยังไงให้ดึงดูดลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาในร้านให้มากขึ้น
อืม
เราก็ดูเราก็เข้ามาดูนี้ที่ร้านรู้สึกว่ามันจะแบบ interior มันดูแบบยังไม่ค่อย modern เท่าไหร่เราก็เลย renovate ร้านใหม่แล้วก็ rebranding ให้มันดูทันสมัยให้แบบสำหรับที่จะดึงดูดวัยรุ่นหรือว่าพวก
อืม
วัยทำงานหรือว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาในร้านแล้วก็ให้น่านั่งมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ตอนที่เปลี่ยนมา rebrand เนี่ยครับ ตอนนั้นกลุ่มเป้าหมายคือใครครับ
กลุ่มเป้าหมายยังเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมคือเนื่องจากในย่านสีลมเนี่ยก็คือจะเป็นเพศที่สามคือเรายังโฟกัสที่กลุ่มที่กลุ่มกลุ่มนั้นอยู่ถึงแม้ว่าแบบเราจะไม่ได้แบบทำการตลาดเจาะจงไปที่กลุ่มเพศที่สามโดยเฉพาะแต่กลุ่มเพศที่สามเนี่ยก็จะเป็นลูกค้า กลุ่มเป้าหมายของเราหรือว่ากลุ่มหลักที่เข้ามาในร้านของเราอยู่แล้ว เนื่องจากด้วย location ของเราอยู่ในย่านสีลมอยู่ระหว่างซอยสองกับซอยสี่เขาก็เลยเหมือนแบบเป็นจุดดึงดูดให้เขาเข้ามานั่งทานกาแฟหรือว่านั่งทานข้าวทานเบเกอรี่ในร้านเราอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อืม อืมลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเป็นยุโรปหรือว่าเป็นเอเชียยังไงบ้างครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่จะเป็นแบบชาวต่างชาติซะเยอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พักหลังๆมานี้มีแบบชาวเอเชียค่ะที่ไม่ใช่คนไทยพวกจีนสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยครับเข้ามาในร้านมากขึ้นคือสัดส่วนก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ
ในช่วงหลังๆมาเนี่ยในสังคมไทยเองเปิดรับกลุ่ม LGBT เนี่ยครับมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
เปิดรับมากขึ้นเพราะสมมติถ้าเราไปเทียบเคียงกับต่างชาติอะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าแบบอาจจะมีการเดินขบวนประท้วงนู่นนี่นั่นหรือว่ามีการโจมตีหรือว่ามีเหตุรุนแรงที่เกี่ยวกับเพศที่สามมากแต่ในประเทศไทยเราไม่ไม่ได้มีในเรื่องนี้มากมายอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นบอกโดยนัยๆว่าแบบประเทศเราก็เปิดรับกว้างมากสำหรับในเรื่องของเพศที่สามเนี่ยครับ
สถานที่บางสถานที่เนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่ของฉันกับบางสถานที่เขาเข้าไปแล้วเขารู้สึกว่าเออเฮ้ยเนี่ยเป็นที่ที่ต้อนรับฉันคิดว่าความแตกต่างตรงนี้มันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงที่น่าจะเป็นลูกค้าในร้านนั้นด้วยค่ะเพราะเหมือนกับว่าลูกค้าในร้านเราก็คือกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะเป็นที่จะเป็นแบบเพศที่สามอะไรเงี้ยครับคือคือสมมติถ้าเขามานั่งแล้วเขาอาจจะแบบรู้สึกสบายใจที่แบบมีเพศเดียวกันอะไรมานั่งแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของ staff อะค่ะคือเราต้อง train ให้เขาแบบเป็นมีอัธยาศัยที่ดีกับลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับต้องเน้นในเรื่องของ customer relation อะไรเงี้ยครับคือเราก็มีแบบลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำมาอยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ยสมมติถ้าลูกค้าคนนั้นอะเดินเข้ามา staff ของเราคือต้องจำได้ว่าแบบเออเขาสั่งเครื่องดื่มแบบนี้นะขอเพิ่มนู้นหน่อยน้ำตาลน้อยเพิ่มนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับไม่เอาอันนู้นใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื ม ใส่ใจในรายละเอียด การเปิดพื้นที่ให้กับคนเพศที่สามมากขึ้นนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเฉพาะพื้นที่การเมืองและโอกาสทางธุรกิจเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงพื้นที่ทางศิลปะวัฒนธรรมด้วยซึ่งตัวศิลปะและวัฒนธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนี้ก็กลับมาหนุนเสริมและสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ต่อเนื่องกันไป จากที่ทำร้านมาเนี่ยครับเห็นเทรนด์ของกลุ่ม LGBT เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดในธุรกิจของ LGBT เนี่ยน่าจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่างเหมือนร้านเราเนี่ยมีห้าชั้นตอนแรกเราก็แค่โฟกัสที่แบบพวก coffee หรือว่าเป็นแบบ restaurant แต่ตอนนี้ก็มีชั้นห้าค่ะที่เราแบบเปิดให้เช่าสำหรับเป็น
อืม
dance theater อะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบกลุ่มที่พี่เขาก็เป็นเกย์เหมือนกันมาโชว์นู่นนี่นั่นเป็นพื้นที่แสดงออกเนี่ยครับ
อืม มองเห็นอะไรครับทำไมถึงคิดว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
เหมือนกับสังคมเริ่มเปิดรับในเพศที่สามมากขึ้นในต่างประเทศก็มีแบบธุรกิจที่เกี่ยวกับเพศที่สามมากขึ้นรวมถึงในประเทศไทยด้วยทั้งแบบเสื้อผ้าทั้งแบบพื้นที่การแสดงออกต่างๆรวมถึงสื่อนะคะก็มีแบบ
อืมครับ ครับ
การนำเสนอเกี่ยวกับเพศที่สามมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าการจะเจาะตลาดกลุ่ม LGBT เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักนะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีความต้องการพิเศษเฉพาะด้านนะครับ แต่จริงๆแล้วการจะทำธุรกิจเพื่อจะเจาะตลาดคนกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับคนทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ เพียงแต่ต้องใส่ใจความต้องการของลูกค้าอย่างจริงจังเท่านั้นเองครับ กระแส LGBT ไม่ใช่กระแสวูบวาบที่มาแล้วก็ไปนะครับ เพราะว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเขาอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่มีมนุษยชาติแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมเปิดกว้างขึ้น พวกเขาก็เลยได้เป็นอย่างที่ตัวเองเป็น และภูมิใจในความเป็นตัวเอง เป็นเพศที่เท่าเทียมกับเพศอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ย่อมเป็นสิ่งใหม่นะครับ และสิ่งใหม่ก็ให้โอกาสแก่ทุกๆคน โอกาสวางอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ บางคนมองเห็นมันและโอบรับ คุณล่ะ เห็นมันหรือเปล่า